ร้านกาแฟบ้านทวดนะคะ ซึ่งไม่ได้ขายแค่กาแฟนะคะ มีอาหารด้วยนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยราคาย่อมเยานะคะ ไปชมบรรยากาศกันก่อนค่ะ เมนูที่พี่สั่งวันนี้นะคะ มีต้มยำกุ้งค่ะยำวุ้นเส้นรวมมิตรนะคะ แล้วก็ไข่ชะอมทอดนะคะ คือพี่ลืมถ่ายตอนที่ก่อนจะกินนะคะ ก็เลยเพิ่งนึกได้ก็เลยเหลือเท่านี้นะคะ พี่กินต้มยำกุ้งเป็นอันดับแรกเลยค่ะ ไปร้านไหนๆก็ต้องสั่งต้มยำกุ้งนะคะ เป็นเมนูที่ชอบมากเลยค่ะ รสชาติกำลังดีนะคะ ไม่เปรี้ยวไปแล้วก็ไม่เผ็ดไปค่ะ แต่ถ้าใครต้องต้องการรสชาติไหนนะคะ บอกเขาได้นะคะเขาทำให้ได้ค่ะ ตามด้วยไข่ชะอมทอดนะคะ รสชาติกลมกล่อมดีค่ะ ไม่เค็มนะคะ เพราะพี่สั่งเขาว่าไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะ ไม่ติดเค็มค่ะ รสชาติเข้ากันดีนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ ชิมยำวุ้นเส้นบ้างนะคะ กุ้งให้หลายตัวมากนะคะ แล้วก็ปลาหมึกชิ้นใหญ่ดีนะคะ รสชาติกำลังดีค่ะ พี่ไม่ติดเปรี้ยวค่ะ พี่ก็เลยสั่งไม่ต้องเปรี้ยวเยอะนะคะ แต่เน้นเผ็ดนิดหน่อยค่ะ รสชาติดีค่ะ ถูกปากค่ะ แต่ถ้าใครต้องการรสชาติไหนก็บอกเขาได้นะคะ ทางเราทำให้ได้ค่ะ ปลาหมึกชิ้นใหญ่มากค่ะ ได้หมึกไข่มาสองชิ้นด้วยนะคะหืม ชอบมาก พี่ลืมบอกค่ะ ทางร้านเขาเปิดเพลงนะคะ ติดลิขสิทธิ์ค่ะ ไม่สามารถเปิดได้นะคะ กดฟังเสียงธรรมชาตินะคะ เสียงนกร้องเสียงน้ำอะค่ะ ที่นี่เป็นสวนนะคะ ตั้งในสวนค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะ ร่มรื่นนะคะ ลมพัดก็เย็นๆค่ะ เป็นพัดจากธรรมชาติเลยนะคะ เย็นดีค่ะ ร้านที่นี่เขากว้างมากเลยนะคะ มีประมาณสามสิบซุ้มนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบว่าเป็นในส่วนร้านอาหารก็มีนะคะ มีโต๊ะนั่ง มีพัดลม มีแอร์เนี่ยค่ะ มีหมดเลยนะคะ แล้วแต่คนจะชอบแบบพี่ชอบโซนข้างนอกนะคะ ก็ดูเป็นส่วนตัวดีค่ะ ซุ้มใครซุ้มมัน นะคะ แล้วก็มีเปลให้นั่งหย่อนขาในน้ำอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ดูสนุกไปอีกแบบนึงนะคะ ทางร้านมีขนมเค้กด้วยนะคะ เขาจะเอามาเสิร์ฟให้เราดูที่โต๊ะเลยค่ะว่า มีสินค้าอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะ เป็นของพวกชาวบ้านทำอะค่ะ ก็รสชาติก็อร่อยนะคะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ ชิ้นละประมาณห้าสิบบาทนะคะ อย่างที่พี่กินก็จะเป็นเค้กมะพร้าวนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ